ไปถ่ายไหม
สวัสดีครับ พบกับเราในช่องทางน้องนาตยาแม่วาสนาครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
ที่กำลังรับชม นี่ก็แม่วาสนาของเราครับ กำลังจะทำความสะอาดให้แล้วก็จะพาไปนอนอีกที่หนึ่งนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับได้กินแต่หญ้าอ่อนๆเลยครับ นี่ก็เป็นน้องกาฟิล กาฟิล อ้าวกาฟิลครับ มาเป็นเพื่อนแม่วาสนา เดี๋ยวให้ควานของเราทำความสะอาดก่อน กาฟิลไปทำความสะอาดไป พี่นาตยาก็จะอยู่นู่นครับ พี่นาตยาเอาเข้าที่นอนเรียบร้อยแล้ว เหลือแม่วาสนาครับ ควานเพิ่งเลิกเรียนนะครับ กินหลายอีหลีครับพี่น้องครับ พี่น้องป้องปาย ดูเขากินหญ้าครับ เต็มเลยครับ ดูกาฟิลครับไปนั่งบนหญ้าแม่วาสนาแล้ว เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวแก้ไปเลยครับ วันนี้อากาศอย่างนี้เลยครับทั้งวันเลยครับครึ้มนะครับ วันนี้อากาศครึ้มทั้งวันเลยครับ น้องกวางครับเป็นควาน วันนี้เลิกเรียนค่ำนิดนึงครับ เลิกเรียนมาก็มาทำความสะอาดที่นอนช้าง ช่วยคุณพ่อทุกวันเลยครับ ปะครับ เดี๋ยวเรา พาแม่วาสนาไปหาพี่นาตยากันแล้วก็ ไปนอน
พ่ออาบน้ำก่อน
อาบน้ำก่อนบอก อาบน้ำก่อนครับ ควานบอกว่าอาบน้ำก่อนครับ นาตยาดีใจครับนาตยาดีใจ <laughs> นี่ครับนาตยาครับ นาตยาเห็นวาสนามาดีใจครับ อาบน้ำให้ครับ สายยางกับน้ำไหลบ่แห้งครับต้องตักให้ทีครับ เพราะควรเฮาแข็งแรง วาสนาก็เป็นช้างเพศเมียครับตัวเมียครับนาตยาก็เพศเมียเหมือนกันครับ ช้างก็ชอบน้ำมากครับ ได้อาบน้ำแล้วก็จะสดชื่นสดชื่นได้หมดถ้าสดชื่นครับ เมืองนาตยาดีใจครับ แม่วาสนานี่เชื่อฟังน้องกวางมากเลยครับ รักกันมากครับ แต่พี่นาตยาจะขี้โกงนิดนึง นิดนึงถึงหลายเติบ โอ้อาบน้ำให้ก็อึอีกแล้วครับ นาตยาจ๋า นาตยา นาตยาจ๋า นาตยาจ๋า ครับนาตยาเวลา อยู่ที่ภูก็จะชอบเต้นไปเต้นมาอย่างนี้ครับ เพราะเขาเคยโชว์ <laughs> ครับ นาตยานี่เคยโชว์มาก่อนครับ แต่ก่อนเป็นนาตยาโชว์ครับ มาแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะพาคุณแม่วาสนาไปที่นอนนะคะ มาพี่มา
เดี๋ยวกินอาหารด้วยกันก่อนครับ ค่อยไปที่นอน กินบักนัดน้ำกันก่อนครับ นี่ก็ใกล้จะมืดแล้วครับ ป๊าดกินเป็นตาแสบเนาะ ก็ขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมช่องทางน้องนาตยาแม่วาสนานะครับ ก็ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับ ได้รับชมช้างของเราครับ กว่าจะผ่านไปได้แต่ละวันครับ ช่างเนิ่นนานเหลือเกินครับงานก็ไม่ได้ทำ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นาตยาถ้าเป็นคนก็จะเป็นคนตัวเล็กๆนะครับหุ่นบางๆนะครับ
นี่นะคะ พาเขายืนกินหญ้าด้วยกันก่อนที่จะไปที่นอน เพราะว่าที่นอนเขายังไม่ได้เก็บขยะให้เลยนะคะ ต้องรีบไปเก็บขยะให้เขาก่อน ถึงจะเขาไปที่นอน
นาตยาสวัสดีครับท่านผู้ชมหน่อยลูก สวัสดีจ้าหน่อยเร็วลูกเร็ว สวัสดีจ้าท่านผู้ชมหน่อยลูกเร็วถอนสายบัวขอบคุณมากนะครับถอนสายบัวลูก bye bye ด้วย bye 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 ครับ